สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nat in Aus วันนี้แนทจะมาชวนเพื่อนๆทำของว่างง่ายๆนะคะ ขนมอบง่ายๆนะคะ เค้กกล้วยหอมค่ะ นะคะ วัตถุดิบที่เราต้องการใช้ก็ง่ายมากนะคะ แป้งอเนกประสงค์ ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือ น้ำตาล เนย นมสด ไข่ไก่1ฟอง กล้วยหอมถ้าใบไม่ใหญ่มากนักก็ใช้3ใบนะคะแต่ถ้ากล้วยหอมขนาดใหญ่มากอย่างเช่นกล้วยหอมของ ฝรั่งเขาเนี่ยนะคะ ใบค่อนข้างใหญ่ๆ ใช้แค่2ใบก็พอนะคะ สูตรที่แนทใช้เนี่ยจะเป็นสูตรที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ แต่ว่าใช้เนยละลายนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ ชั่งตวงทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แยกส่วนผสมที่เป็นของเหลวกับ ที่เป็นของ แห้งออกจากกัน มีเครื่องตีไข่ ไม่มีเครื่องผสมแป้งก็ทำได้นะคะ ตัวนี้สามารถใช้ตะกร้อมือผสมได้ง่ายมากเลยนะ ใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวทั้งหมดลงในอ่างนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือ ผสมให้เข้ากันนะคะ
เนยก็เอาไปไมโครเวฟซะหน่อยนะคะ ให้ละลาย
จากนั้นเราใส่กล้วยหอมลงไปนะคะ กล้วยเนี่ยถ้าเปลือกเริ่มเป็นสีดำเนี่ยจะดีมากนะคะ เพราะว่ากลิ่นก็จะแรงมากค่ะ ตัวเค้กกล้วยหอมเนี่ยถ้าเป็นหน้าหนาวที่นี่ จะไม่ค่อยได้ทำนะคะ เพราะว่ากล้วยจะไม่ยอมงอมค่ะ อากาศเย็นแต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยสบายมาก ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะทำได้บ่อยนะคะ เพราะว่ากล้วยตามร้านค้าเนี่ยพอเปลือกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วคนก็จะไม่ค่อยซื้อราคาก็จะ drop ลงมานะคะ ร้านค้าก็จะเอามาลดราคาเป็นโอกาสทองของเรานะคะ
เราก็ใช้ตะกร้อมือนี่แหละค่ะ ยีกล้วยให้เข้ากัน ข้อดีของการทำเค้กกล้วยหอมหรือว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกมัฟฟินกล้วยหอมในข้อดีก็คือ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ออกมาไม่เจ๊งแน่นอน เราใส่น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ เพราะว่า
เบกกิ้งโซดาเนี่ยต้องเจอกับกรดนะคะ ถึงจะผลิตก๊าซออกมาได้ โอเค จากนั้นเราก็ ใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ คนด้วยตะกร้อมือนะคะ
พอผสมด้วยตะกร้อมือเริ่มจะเข้ากันดีแล้วก็ใช้พายางเนี่ยนะคะปาดหรือตะล่อมให้เข้ากันอีกทีนะคะเพราะพอเริ่มหนาตัวนี้ตักส่วนผสมก็จะติดตามตะกร้อแล้วก็จะได้ออกมาเป็นเนื้อแฉะๆประมาณนี้เดี๋ยวเราจะ ตักใส่พิมพ์กระดาษนะคะ จากนั้นเราก็ แต่งหน้านักใส่วอลนัทนะคะเอาวอลนัทโรยหน้าไปนิด เค้กกล้วยหอมของเราก็เสร็จออกมาแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลย โอเค นุ่มมากนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเนื้อในกันนะคะ เค้กกล้วยหอมของเราก็ออกมาแล้วนะคะ สวยงาม ตอนนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวลองมาชิมดู รับรองว่าสูตรนี้อร่อยมาก ปกติเวลาที่เราทำอาหารหรือทำขนมตามสูตรในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ มักจะตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ บางครั้งเนี่ยคือได้สูตรมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วทำแล้วออกมาแล้ว หวานเกินไป แข็งเกินไปนะก็จะหาสูตรใหม่นะคะ ทดลองจนกระทั่งได้สูตรที่ถูกใจตัวเองนะคะ แล้วก็ น่าจะถูกใจเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เอามาบอกต่อแบ่งปันกันนะคะ เพื่อที่ว่า เราจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกกัน เดี๋ยวให้ดูเนื้อใน ตัวเนี้ยหวานน้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อในของตัวเค้กกล้วยหอม เนื้อเบามาก หลักๆก็คือตอนที่เราอบเนี่ยใช้เวลาอบประมาณ
15-18
นาทีแล้วแต่ขนาดของ ตัวถ้วยนะคะ ตัวถ้วยกระดาษ ถ้าถ้วยกระดาษ สูงหรือใหญ่กว่านี้นะคะ ก็อาจจะใช้เวลาอบนาน แต่ผ่านไปสัก 12 นาทีเนี่ยเริ่มเช็คได้แล้ว วิธีเช็คนะคะ ก็คือ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟันเนี่ยนะคะแหลมๆเนี่ยจิ้มเข้าไปตรงกลางนะคะ ต้องมีเศษออกมานิดหน่อยคือใช้ได้เพราะเวลาที่เราออกมาจากเตาเนี่ยเขายังร้อนอยู่เพราะนั้นเขาจะสุกต่อนะคะถ้าเราจิ้มแล้วดึงออกมาแล้วยังเป็นเกล็ดนะคะยังมีเนื้อติดออกมานิดหน่อยไม่ได้ถึงกระแฉะนะคะมีเนื้อติดออกมานิดหน่อยแบบตามในวิดีโอเนี่ยนะคะอันนี้คือใช้ได้พอพักให้เย็นเนี่ยข้างในจะสุกพอดีจะได้เนื้อที่ฉ่ำๆนะคะไม่แห้งเกินไปแต่ถ้าจิ้มออกมาแล้ว เกลี้ยงสะอาดเลยไม่มีอะไรติดออกมาเลยพอดีอันนี้เป็นอันที่สุกแล้วนะพอสุกแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะสะอาดก็จะไม่มีอะไรติดนะคะถ้าอบแล้วจิ้มออกมาแล้วสะอาดไม่มีอะไรติดออกมาเลยอันนี้คือสุกเกินไปแล้วต้องรีบเอาออกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย อบไปได้12นาทีแล้วจิ้มแล้วก็เช็คดูนะคะถ้ายังแฉะมากก็อาจจะเช็คอีกสัก2นาทีนะคะพอเริ่มมีเนื้อติดออกมานิดๆอันนี้ก็คือใช้ได้นะคะก็จะได้เนื้อที่ นุ่มนะคะนุ่มมากเลยตัวนี้ โอเคค่ะลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆเพราะว่า กล้วยหอมเมืองไทยอ่ะขายยกหวี หรือก็ครึ่งหวีถ้าซื้อตามตลาดหรือร้านผลไม้เนี่ยนะคะ มักจะขายยกหวีดีสุดก็ครึ่งหวีแล้วก็อากาศที่ร้อนเนี่ยกล้วยสุกเร็วทานไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่ทานไม่ทันเนี่ยเราเอามาทำเค้กกล้วยหอมดีกว่านะแปรรูปนะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการทำขนมนะคะ Happy Bake Day every day ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะใครที่ดูช่อง Nat in Aus แล้วเนี่ยนะคะถ้ายังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมนะคะกด Subscribe เพราะว่าจะมีวิดีโอเกี่ยวกับการทำอาหารแล้วก็การทำอาหารของ Nat เนี่ยคือ ขอบอกเลยค่ะว่าง่ายและอร่อยขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะเพราะว่าต้องทำให้ลูกทานประจำนะคะยุ่งยากมากนักเราก็ไม่ไหวนะเมนูต่อไปที่คิดไว้นี่ก็คือพรุ่งนี้จะทำก็คือ ทอดมันกุ้ง สุดเด็ดเลยอร่อยมากรอบที่แล้วทำวันนี้คือ sold out ค่ะเกลี้ยงนะคะโอเคค่ะกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะแล้วเจอกันคราวหน้าบ๊ายบายค่ะ